สบายดีครับ สบายดีเด้อสบายดีเด้อ โดยสบายดีป้าโต
หมดแดงอันนี้นั่งบ่ได้
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะมื้อนี้เอ้ย
หมดแดงได้บ่แซน
หมดแดงบ่
หมดแดงหลายนั่งบ่ได้ดอกนี้
อ๋อโดยเนาะขออนุญาตก่อนเนาะ
อืม
ไมค์ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาแต่ขายบัวแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ถ้าขึ้นไปทางเฮือนก็ได้เนาะ
หมดแดงหลาย
หมดแดงมันครบแข้งนะฮะ
อ่ะขึ้นมาลูกขึ้นมา
โดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอามาอีกนี่ก็ไล่เฮือนหลังใหญ่หลังงามอีหลีเนาะบาดนี้ ป้าที่โตมีบานประตูอย่างดีอย่างดีเลยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าได้เฮือนกว้างขวางพอสมควรเนาะบาดนี้ โตพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะบันไดเฮือนเพิ่นก็พ่อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าได้เป็นบันไดแบบบันไดเปคือสิงามกว่านี้เนาะ
พี่มานั่ง โดย
<laughs> นอนกับมืออันขึ้นเฮือนนั่นก็บ่ได้
อ่ะตะหมอบ
เข้ามาอันน้ำเพิ่นเนาะบ่ได้เข้ามาโรงงานยินดีน้ำเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย
นั่งดีๆนั่งดี
อ๋อฝนพระบ่เอ่ย
พ้นพระ
ฝนพระเพราะว่าแผ่นผ้าก็ยังอันปิดบ่ทันได้ สนิทดีเนาะ
โดย
ทางสร้างเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่ได้พ่อน้อยเนาะ
โดยบ่จะ
ยังบ่ทันได้แล้วเนาะอันนี้เนาะ
บ่จันจ้างให้เพิ่นติดบ้านให้
อ๋อว่าจันจ้างเพิ่นติดบานให้บ่
โดย
โอ้มาให้ได้จักมื้อเนาะนี่
เพิ่นเฮาก็มาเฮ็ดไอ้มื้อวานนี้กับมื้อนี้
อ๋อกำลังมาเฮ็ดเมื่อวานนี้กับมื้อนี้เนาะ
เพราะว่าคันว่ามีไผมันก็ไวแหน่นี่เอาไผนำเพิ่นยากแหน่
อ๋อแบบว่าต่อไผมาแต่เฮือนเพิ่นบ่นี่ก็
เด้ต่อมาแต่เรือนเพิ่น
โดย เนาะอันนี้สิเฮ็ดแบบใดเอ่ยห้องนอนอยู่พุ่นบ่หรือว่าสิให้อันนี้น่ะ
โดยห้องนอนตัวน่ะ
อยู่พุ่นห้องนอนเนาะ
นี่ก็สิปะเลยนะ
อยู่นี่สิเฮ็ดเป็นข้างนอกเลยเนาะ
โดย
โอ้ก็กว้างดีได้เนาะ
โดย
ทางช่างเพิ่นก็ เฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วเนาะวันนี้ อันนี้บ่ได้ปิดบ่เอ่ยอันนี้ปิดบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
อันนี้บ่
โดย
ปิดหั้นแหละ
ยังเอายังสิตีไม้ใส่บ่
ตัวนี้ก็สิปิดตัวนี้ก็สิปิด
กันขโมยเนาะเปียกเนาะพ่อน้องเอ้ย
เปียก
แป้นบ่พอบ่หรือว่าจั่งใดเอ่ยนี่
บ่พอ ตัวเทิงก็ยังบ่พอตัวนี้ก็บ่พอ
ระวังเด้อเนาะอย่าค่ำกลางคืนย่างออกมาโลมลงนี่บ่แห้งเด้
โดย
โดยว่าอาจารย์เพิ่นบ่ได้เข้ามาหาบ่
บ่จันก็มาวานนี่แวะมาหักบ่ได้แวะวานนี่
อ๋ ออาจารย์เพิ่นมาบ่ได้แวะเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดล่ะเจ้าบ่ได้ไปขายดอกบัวบ่มื้อนี้ ไปอยู่ขายเบิดแล้วบ่
เว้าดังๆแหน่
โดย
ขายเบิดแล้ว โธ่บ่ได้จงไว้ให้ว่าบ่นี่ว่าตั้งใจว่าสิมาซื้ออยู่ได้อันนี้น่ะ
หมดแล้ว
เบิดแล้ว <laughs> เบิดปลาช้ำพ่อน้อยเนาะบ่ทันช้ำ อ๋อทางอาจารย์เพิ่นก็เข้ามาว่านนี่เนาะ
มาเพิ่นก็บ่ได้แวะเพิ่นเอาไอ้ช่องบ่เสียงหาเอาของมาให้น้อง
อ๋อ
นางผดเด้
อ๋อ เอาเครื่องมาบ่
เอาข้าวกับขนม
เอ เอาข้าวของมาให้เนาะ
โดย
โดย
อ่ะก็ที่
ให้จักพันล่ะมื้อนี้ ให้จักพันมื้อนี้อันขายบัวน่ะ
เงินแสนปลาย
เออ
ทั้งทุนทั้งกำไร
ไปขายซุมื้อเนาะเอ้ยเนาะ
โดยไปขายซุมื้อ
ก็มื้อนี้ก็พอดีขายเบิดพอดีเลยเนาะ
โดย อันนี้ก็บ่มีรถก็อาศัยของเพิ่นนั่นแหละเอามาให้เพิ่นนำ
เออ โดย ก็เป็นจั่งใดซะข้าวน้ำจำปายังมีกินอยู่บ่
ข้าวก็แต่บ่แสนเอามาให้พู้นแหละ
อ๋อแต่ข้าวแต่พุ่นบ่
ก็ได้มาสิ2-3เทื่อสิหมดแล้ววะ
อ๋อใกล้สิเบิดอีกแล้ว
โดยตั้งแต่บ่แสนเอามาพู้นแหล้ว
เนาะ เป็นจั่งใดมื้อขึ้นเรือนมีคนแขกคนมาหลายบ่
ก็มีแต่เอื้อยแต่น้องตัวเองหั้นแหละ คนบ่หลายคนประมาณ10คนนี่แหละ
อ๋อ คนบ่หลายเนาะ
โดย
ก็ทางเอื้อยเพิ่นก็บอกอยู่พี่น้องเนาะมื้อนั้นแต่ว่าก็บ่ได้เข้ามาทางบ่แสนก็
โดย
หาทางไปเนาะ ก็เห็นทางบ่จันเพิ่นเข้ามาอยู่เนาะ
บ่จันมาก็จนบ่ายโมงบ่
อ๋อบ่ายโมงเนาะ
โดย
นอนขึ้นนอนได้จักมื้อเนาะเอื้อย
แต่มื้อคืนพู้น
จักมื้อเนาะฮอดแล้วบ่ อาทิตย์หนึ่งฮอดบ่ อาทิตย์ปลายเนาะ
กลัวเลยบ่แสน
อ๋อเฮ็ดไปคืนเนาะ โดยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตมาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะเด้อช่างเด้อเด้อ
ยับออกก่อนให้เพิ่นเข้าไป แต่บ่ละเอียดปานใดยังหกอยู่
โอ้ อ๋อยังหกอยู่เนาะเพราะว่ายังบ่เรียบร้อยเนาะ ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ เพราะว่ายัง โอ้ก็ได้บานคักอีหลีเนาะอันนี้เนาะ โอ้พี่น้องเนาะได้บานบ่ได้กบใส่อย่างดีล็อกไว้
หากระเป๋า ในกระเป๋าหั้นเด้อ
แน่นหนาดีเนาะ อ๋อเนาะทางอาจารย์เพิ่น
หึ
เพิ่นนี่ก็สิเฮ็ดเป็นห้องนอนเนาะ
เจ้าก็นั่งอยู่ดู
ว่าหยังล่ะน่ะ ฮะ ดึงเสื้อไปไปนั่งอยู่ไปไปสิแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
80%แล้ว
นี่อันนี้ก็ทางนี้ก็มีใส่บานอีกพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็มีวงกบคือกันเนาะ
โดยเราก็ใช้มื้อนี้แหละอันนี้
อ๋อ
แต่วงกบเพิ่นตั้งแต่วานนี้
โดย ก็ถือว่า ได้หม้องอยู่หม้องเซาเรือนชานนั้นแป้งคักแล้วเนาะเอ้ยเนาะบัดนี้เนาะแน่นหนาดี
โดย
โอ้ก็ดีอกดีใจนำเนาะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาเนาะ
โดย โดย
ก็คือผู้ใหญ่ทางบ่จัดทั้งหมดเลยบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
โดยผู้ใหญ่ทางบ่าวจันทน์หมดเลย
โดย เป็นจั่งใดล่ะนึ่งแล้วบ่ข้าวมื้อนี้ นึ่งแล้ว
เว้าดีๆยามมัน
นึ่งแล้วแหละ โอ้น้องว่าจะได้เห็นเจ้านึ่งข้าวให้เบิ่งอีกอยู่เนาะ ไปจักโมงไปขายเครื่องเนี่ยแต่ละมื้อ
บางมื้อก็7 โมงบางมื้อก็8 โมงอิงตามหมากบัว
7 โมงบ่
<laughs> มันก็ไปนั่งท่าแม่แม่บางเทื่อแม่ไปเอาหมากบัวเพิ่นก็ไปนั่งท่าอยู่ตู้บัวพู้นแหละ ย่างลงไปแล้วกับน้อง
มื้อนี้คือได้อันเข้ามาตะเวนเบิดไวบ่หรือว่าใดๆ
หมดแต่ฝนตกเพิ่นก็เลยมา
อ๋อเบิดแต่ฝนตกก็เลยได้มาไวเนาะ แข่งฝนมาเลย โต
บัวเพิ่นน้อย
อ๋อมื้อนี้บัวน้อยบ่ แต่เก่าขายจักมัดแต่เก่าแต่ละมื้อ
ซื้อตามเงินมีเงินเท่าใดก็ซื้อ <laughs> โดย
อ๋อซื้อตามเงิน อยากกินข้าวแน่
ยังบ่มีแนวกิน
มีหยังกินมื้อนี้ครับ
ยังบ่มี
ยังบ่ได้มีกินซ้ำ
<laughs> บ่มีแนวกินมื้อนี้
บ่ได้ไปหางมหอยบ่
บ่ได้ไปบอกอาจารย์นั่นนะ
บ่ได้ไปซ้ำนะนึกว่ามีหอยมีหยังเนาะ ฝนตกแห้งบ่เอ่ยทางนี้
แห้ง
แห้งขนาดเลยเนาะเพราะว่าขากลับมาบ่แข่งฝนมา <laughs> โอ้เนาะว่ะ เพราะว่าฝนตกกระทาง มาฮอดบ่เห็นเอื้อยเพิ่นอยู่ฮ้านนั้นก็เลยแวะเข้ามาในเลย
โดย
ไปบ่นี้น้ำน้องเจนเพิ่นก่อน
บ่แซนคือมาถือ เฮือน
มาเฮือนนี่บ่
โดย
ก็มาตามทางเนาะมาตามทางเส้นนั้นก็แวะมานี่เลยนะ
มาถึงเนาะ
แม่นเพราะว่า กะเอาตามที่ว่าเฮาอยู่พุ่นเฮาแนมเห็นเนาะเฮาแนมมาเห็นนะก็
ก็สิบอกว่าแซนว่าหั่นเนาะ
แม่นก็แม่นแล่นรถกายแล้วเมื่อกี้นี่ยังบ่จื้อปานใดว่าเฮือนอยู่นี่นะ เกิดมันกายไปเมื่อกี้นี่ก็ได้เป็นเสื้อผ้าหน้าแพรก็มีอยู่เนาะเอ้ยเนาะมีพอได้ใช้อยู่เนาะ
ก็ ของแม่ก็มีของเพิ่นค่ะบ่หลายแล้วของเพิ่นค่ะบ่ได้หลายพอเพิ่นใหญ่ขึ้นแล้วเสื้อผ้ามันก็ บ่มี
บ่มี
มีแต่เสื้อผ้าตัวน้อย
โดย
ๆห้าแล้วไปขายบัวย่างลงก็ห้าอยากได้รถถีบแม่ให้แม่ซื้อให้อยู่
อยากได้ถีบบ่ ขี่ไปพุ่นบ่ขี่ไปขายเครื่องแต่ละมื้อบ่ ขี่ไปโรงเรียนบ่คือว่าจังได ไกลแต่บ่โรงเรียนนั่นน่ะ เอาทางอยู่ทางมานี่บ่
ทางมาไผก็มีรถถีบหมดเพิ่นอยากได้นะ
อ๋ออยากได้รถถีบน้อยเนาะ
โดยเด้แม่
โดย
เด็กน้อยเนาะว่าซั่นแหละอยากได้รถถีบ
หมู่คู่มันก็มีแหละเนาะผู้นั้นทางนั้นก็ถีบเต้นๆไป
มีหมดเลยมื้อนี้เขาก็จะเอาไปซื้อใหม่นะ
มีแต่ว่าโรงเรียนก็อยู่หม้องทางไกลเนาะ
โดย
ใกล้สิเข้าแล้วบ่โรงเรียนน่ะ
โดย
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วจังหน่อยซื้อเสื้อผ้าอีกแล้วนี่
เนาะสำหรับการหาเงินซื้อเสื้อผ้านี่เนาะเป็นฮอดใช้เอ่ยที่ว่าซื้อใหม่
อันนี้ฮอดอันกกอันวันชนหั่นเด้
อ๋อฮอดพุ่นบ่
โดย
ว่าก็กว้างเลยจ้ะเนาะอันนี้ก็แม่นบ่อันว่าอันนี้
แม่นหมดทั้งห้องน้ำมันก็แม่นบ่แซ่นมันห้องน้ำมันยังบ่ได้มุ้งบ่มี <laughs> มุ้ง
แล้วห้องน้ำนี่ใช้ได้แม่นบ่
ได้
อันนี้เป็นเฮือนเก่าเขาเจ้าบ่หรือว่าใดๆเนาะ
อันนี้เป็นเฮือนเก่าแล้วเพิ่นอันเป็นเฮือนดินแล้วเพิ่นทุบไปว่าซั่นนี่เพิ่นไปอยู่พู้น
เจ้าของเพิ่นย้ายออกมาจากนี่เนาะ
โดย
เอาเพิ่นเป็นหยังคือย้ายออกไปแล้วครับ
เพิ่นมีดินแถวนั้นเด้
อ๋อเพิ่นมีดินอยู่แบบว่าพื้นที่สูงบ่
โดย เพิ่นมีดินอยู่พุ่นลูกเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ไปอยู่
อยู่บ้านใดเนาะเพิ่นไป
บ้านเองทางเข้ามาเด้เฮือนทางเข้า
อยู่ทางเดียวกันนี่
โดย
อ๋อ
ก็เอื้อยน้องกันนี่แหละ
โดย อยู่เขตนี้ก็เวลาฝนน้ำขึ้นท่วมคือกันบ่
โอ้น้ำท่วมนี่ คันว่าขึ้นคือปีมันกี้หันนี่ท่วมหมดฮอดเฮือนนี่หมดเลย
ท่วมบ่ซำนี้กะ
โดย
ป้าตัวสูงขนาดนี้ก็ยังท่วมบ่เอ้ย
ท่วมมันบ่ได้สูงเลยว่าแซนอันนี้ค่ะบ้านอันนี้บ้านต่ำ
โอ้
<laughs> ท่วมบางกี้หันน่ะพาลูกออกไปอยู่พุ่นอยู่นอกพู้น
ช่วงใดปีใดเอ่ย
ปีที่ว่าเขื่อนแตกหั้นเด้
อ๋อ
เขื่อนอิหยังก็เขื่อนอัตตปือบ่แตกอะ
ปีนั้นน่ะฝนตกหนักเนาะช่วงนั้นเนาะ
โดย
คือทางบ้านเฮาน่ะน้ำฝนเนาะ
โดย
โตเนาะ
มานั่งพี่ลูก
ก็ถือว่า
เออนั่งอะไร บ่นั่งนี่นั่งนี่
ปี 2020บ่พ่อ เอ่อ
เอา
แต่ว่าปีกายนี่บ่ได้ท่วมบ่ปีกาย
ก็ท่วมก็บ่หลายปีกายนี่โดย
ท่วมก็บ่หลายเนาะ
ท่วมน้อยๆ ปีนั้นหาท่วมแห้งอีหลีพากันออกไปอยู่แล้วก็เพิ่นก็มาแจกของแจกข้าวแจกน้ำน้ำกินข้าวแหน่
อื ม แต่ว่าแต่ละปีหากต้องมีท่วมเนาะแต่ละปี
มีท่วมเพิ่นว่าปีนี้แฮ่งสิท่วมหนักเพิ่นว่า
โอ้
บ้านนี้น้ำท่วมทุกปี
บ่ได้เฮ็ดนาเนาะเดี๋ยวแถวนี้ก็เนาะแบบช่วงนี้
เออผู้เพิ่นมีนาเพิ่นก็เฮ็ดคือผู้นี้บ่มีนาก็บ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดแบบเขาเจ้าก็เสี่ยงเอาเนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าน้ำมันสิมาในแบบใดเนาะ
โดย
เพราะว่าขึ้นไปเทิงนี่ก็สิเป็นเพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะซุยนะเนาะ
สุย
แบบ น้ำเป็นแม่น้ำใหญ่เนาะ
อันนี้ก็เซได้บ่แซนนี่ก็เซนี่ดิ
อยู่
มองบ่จิตยืนนี่
อ๋อนี่บ่อยู่ใกล้ๆ
แนมไปเห็นน่ะเซ
อ๋อเพิ่นก็อยู่ใกล้แคมป์เซเด้อได้พ่อน้อยเนาะ
โดยก็อยู่ใกล้เฮ็ดได้จำเป็นแล้วเราบ่มีเนาะก็อยู่นี่เพิ่นซื้อให้แล้วนี่
อ๋อ เวลาอ๋อจังพอเนาะจังพอจังน้ำจังท่วมพ่อน้อยเพราะว่า
โดย
อยู่ใกล้ๆนี่ก็เป็นริมแถวน้ำเซเนาะแถวนั้นเนาะ
โดย
เออ
เป็นเซ
แถวหมู่บ้านนี่แบบ แบบบ่มีทางน้ำอิหยังได้เนาะ ทางน้ำบ่ได้เนาะแถวบ้านนี้ได้เนาะ
บ่ได้มีแต่เพิ่นซื้อได้ลงไป
ใช้น้ำเซนี่เนาะ
โดยผู้ใดเพิ่นมีคืออันนี้บ่มีก็พู้นแหละไปตักเอา
อ๋อห้องน้ำนี่ถ้าว่าเราแบบ มีเงินมีหยังเราเฮ็ดต่อเติมใส่ได้เลยบ่เอ่ยเนาะเฮ็ดหลังคาอิหยังใส่เนาะ
ได้ โดย
เฮ็ดหลังคาแล้วก็เอาบานประตูใส่นี่ก็แม่น ซื้อไม้มาใส่เนาะ
โดย
อ๋อ
มีไม้มีสังกะสีก็ใช้ได้แหล้ว
คันแม่นว่า เฮ็ดกับเฮ็ดเพิ่มเติมหรือว่าซ่อมแซมเนาะ
โดย
อืม อันเสานี่ได้ใช้เอ่ยเสาหยังซะที่ว่าตั้งไว้อยู่นี่ แต่ก่อนน่ะเป็นเสานี่บ่สร้างเสานี่ว่ามาครั้งแรกหรือว่าแนวใดเนาะ
เสาตัวใด
เสาตีนเสาอะนะ
โอ้ตีนเสานั่นบ่
โดย
ตีนเสาตะกี้อยู่เฮือนน้อยอันที่อยู่พุ่นเด้บ่แซน
อ๋อ พุ่นน่ะบ่
โดย
ก็ดีเด้เรามาอยู่นี่แบบพื้นนี่ก็เป็นพื้นปูนเลยเนาะ อย่าดื้อไหมหำอย่าดื้อไหม
เจ้าไปนั่งหลีนอยู่พู้นไป ไปลูกไป
เออเนาะคันว่าลื้อน่ะผู้ใหญ่เพิ่นบ่แพงเด้หำเอ้ยถ้าว่าเจ้าลื้อน่ะผู้ใหญ่เพิ่นบ่แพง
เพิ่นบ่ได้กินขนมเลยคันเด้อ
แม่นบ่ได้กินขนมได้คันเจ้าลื้อน่ะ
นั่ง นั่งดีๆนั่งดีๆ
ต้องเป็นคนรู้คนดีเด้อใหญ่ขึ้นมาก็ช่วยเวียกพ่อแม่เด้อ
โดยนะโดย
เรียนเก่งๆเด้อหาเงินเก่งๆเด้อใหญ่ขึ้นมาเด้อ
โดยแม่คันอยากได้รถถีบโดยก่อน
เจ้าอยากได้ถีบบ่ เอ โดย
สร้างก็3คนพุ่นแหละแต่ว่าอันนี้หัน เพิ่นบ่ได้มามีแต่ผู้เดียวนี่
อ๋อให้ผู้เดียวเนาะ
โดย
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ จักมื้อเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเฮือนหลังนี้นะย้อมสีข้างในเลยเนาะนั่นน่ะเนาะ
โอ้ยเพิ่นว่าเอาสีมาทาให้
ป้องกันมอดบ่เอ้ยสีหยังทานี่
สีจักสีหยังสีทาไม้ก็ปิดน่ะเด้ ว่าสิเอามาทาพาไม่เหี้ยไปซื้อมาแล้วมันทาเลยทาอะไรมันเป็นสีแบบว่ามันบ่อยากอันนั้นนะ
มันบ่อยากติดเนาะ
บ่อยากติดเลยเพิ่นเอามาทานี่ เอามาทาไม้
โดยเนาะ
โอ้คันว่ามีไผมีหยังก็แล้วแต่โดนแล้วเฮาเฮ็ด
บ่มีไผเนาะ
แป้นนี่ก็บ่ได้กบบ่แซนนี่ แป้นนี่เฮ็ดแบบบ่มีพื้นมีไผบ่ได้กบ
อ๋อ
เฮ็ดไปนั่นแหละไม้หยังก็บ่ได้กบจักนั่นเลย
เนาะ ดีใจน้ำเอื้อยเนาะที่ได้เฮือนหลังใครกูเฮือนหลังเก่าบ่เอ้ยบัดนี้
ใคร
ก็ดีหลายเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮือนหลังเก่า ดินก็เป็นของตัวเองแล้วบัดนี้เนาะก็บ่ได้ยากแล้วบัดนี้เนาะ อยู่กับแบบสบายสบายบัดนี้
ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นบ่ซื้อให้ก็บ่มีแล้ว
ขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่ช่วยเหลือเข้ามา ทางช่องทางบ่จันบ่
โดย
เนาะให้บ่จันเป็นสะพานบุญให้แล้วก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานจนได้จนทั่วเนาะ
โดย
ก็ดีอกดีใจนะแต่ว่าบันไดเพิ่นเฮ็ดแบบนี้บ่เอ่ยบ่ได้เฮ็ดแบบบันไดเปบ่หรือบันไดใหญ่บ่
บ่มีก็เฮ็ดไว้ซี่ก็แล้ว
เนาะแต่ว่าละก็ระวังเด้อเด้อหม้องนี้เด้อเนาะ
ยังบ่มีแป้นใส่ก็จะไว้ไว้ซี่
ยังขาดอยู่แป้นเดียวเนาะ
โดย
กลางค่ำกลางคืนนั่นใต้ไฟยังใช้ได้นี่
ไผบ่มี
ไฟแบบเป็นปุ่มอะนะบ่มี
ซื้อมาแล้วลูกก็เฮ็ดตกแล้วก็ใช้บ่ได้แล้วก็บ่ได้ใต้เลยไผค่ะ ใต้บ่ได้
ยามกลางค่ำกลางคืนก็ มืดได้จ้ะเนาะไฟโคมบ่มีบ่
โคมก็บ่มี มืดก็เฮ็ดได้พาลูกอยู่ได้3คน
เนาะพอพี่น้องเอ้ยพื้นไผก็บ่มี
ซื้อโคม50,000แม่ขายบักบัวได้บ่ได้ไปซื้อโคมมาเพิ่นก็เฮ็ดตกซ้ำแตก
แตก
ใช้บ่ได้เลย
แต่ยังดีแต่ว่าน้องหลาเพิ่นรู้จัก ความเนาะแบบขยันเป็นเด็กดีแบบว่าซอยแม่เนาะขายเครื่องดอกบัวพ่อน้องเอ้ย
ซอยมื้อนี้ก็แม่ก็บ่สบายเจ็บคอแล้วก็นอน
เนาะเป็นจังได๋เนาะเอ้ยคือคอเอ้ยเนาะ
คอก็ใหญ่ขึ้นนะมือบ่แซ่ได้ใหญ่แล้วก็เจ็บคอก็ได้
อย่าไปต้องครับเจ็บบ่เอ้ยซุมื้อนี้
เจ็บเมื่อคืนนี่เจ็บ เพราะว่านี่เพิ่นใหญ่ขึ้นได้ใหญ่เลยเจ็บ
ก็บ่ได้ไป หาหมอเลยบ่หาหมอกวดเบิ่งอีกบ่
ก็บ่มีเงินไปแล้วก็เลยบ่ได้ไปกวดซ้ำ บ่ได้ไปเลย
ว่าแล้วก็มีแต่เพิ่นหมอเพิ่นสั่งมาแล้วเนาะเฮาก็เคยไปกวดแล้วว่าเพิ่นให้แนะนำให้เฮาผ่าตัดหรือว่าเจาะออกเนาะ
โดย
ถ้าว่าเฮาเจาะออกก็สิดีสิเซาบ่เอ่ย
โดยเพิ่นว่าคันเจาะออกก็เซาเพิ่นว่านาง
โดย
เพิ่นให้เจาะหั้นแหละ เอาเงินใช้แล้วไปเจาะ อันนี้ก็อยากเจาะอยู่หั้นแหละโดย
บ่มีเงินเนาะเอ้ยเนาะบ่มีเงินไป
ลำพังขายหมากบัวก็
บ่ได้ซื้อข้าวเนาะ
พอได้ ซื้อข้าวบ่าวแสนเอามาให้แล้วก็พอได้กินนำบ่าวแสนแหน่แล้วก็
อื ม
ซื้อแหน่
โดย
ซื้อข้าวซื้อหมากบัวขายนำแหละ
แม่นแหละเพราะว่าข้าวซุมื้อซุวันนี้ก็แพงเนาะเอ้ยเนาะ
โดยเสียค่าอันในบ้านในเมืองแล้วเพิ่นเก็บหั้นเก็บนี่
อ่า
นี่ก็มีคนตายเพิ่นก็เก็บเงิน
โอ้โดยสำมะโนครัวเอ้ยก็มีแล้วบ่เด่นหรือว่าได้
มี
มีครบแล้วเนาะ
โดย
อืม
มื้อนี้ก็สมาคมยังบ่ได้ให้เงินเพิ่น
แต่ว่า อ๋อ โดย แต่เนาะ ก็มีแต่ว่าสู้เนาะ
โดย
ซอยหลายๆเด้อสู้เด้อ ซอยแม่เนาะค้าขาย สู้ต่อไปเนาะเดี๋ยวว่าจะเอาเงินให้เด้อ
โดย โดย
ว่าบ่ได้ซื้อขนมมาว่าเอาเงินให้เนาะ
เอาได้ไหมเฮ็ดได้ก่อนเฮ็ดได้บ่เจ้าเฮ็ดใหม่หั้นแหล้ว
<laughs> ไปซื้อข้าวต้มขนมกินเด้อล่ะเด้อซื้อข้าวซื้อน้ำไว้กินนั่นแหละ
โดย
เนาะ เบิ่งให้น้องลาไปนี่ก่อน ครับ
เฮ็ดได้ก่อนเจ้าเฮ็ดได้ก่อนลูก
เฮ็ดได้ก่อนเฮ็ดได้ก่อน เจ้าจะดื้อเด้อบัดนี้เด้อ
โดยได้ไหมลูก
เจ้าจะดื้อเด้อ เอ้าผู้น้องทางนั้นเป็นจังเด้เนาะ
<laughs>
<laughs> ก็โอเคเด้อทางบ่แสนก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะ
โดย โดย
ก็เป็นบรรยากาศค่อยค่ำลงแลงเนาะเวลาก็ค่ำแล้วเนาะก็จะได้เดินทางกลับก็ให้เอื้อยโชคดีเนาะสู่ชีวิตต่อไปเด้อเด้อ
โดย โดย
โดยอ้ายโชคดีอยู่ดีมีแฮงสบายดีล่ะ สบายดีเด้อสบายดีครับ
สบายดีสบายดีก่อน
โดยสบายดีเนาะ
โดย
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบ่แสนก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะเบิ่งบรรยากาศ เรือนของเอื้อยเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะว้าวยังดีแต่ว่าหม้องพื้นเพิ่นอยู่นี่เป็นพื้นปูนเนาะ ถือว่าคักพอสมควรก็ ต่อไปถ้าว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะเพิ่นก็ เฮาปัดกวาดก็สิเป็นระเบียบเรียบร้อยก็สิสะอาดสะอ้างอยู่ดอกพ่อพี่น้องแถวนี้แหละเนาะเพราะว่าตอนนี้เรายัง เพิ่นทางสร้างเพิ่นยังเฮ็ดเรือนบ่แล้วเนาะ โอ้โดย ยังรกอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทันเป็นระเบียบปานใดเพราะว่า ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ นี่อันนี้จะเป็นห้องน้ำพ่อพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำนี่ก็บ่มีหลังคาเนาะ ห้องน้ำนี่ใช้ได้อยู่แต่ว่าบ่มีหลังคาพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะแต่ก่อนนี่เป็นเรือนเก่าแล้วเพิ่นย้ายออกไปเนาะ โอ้โดย นี่ฝนก็ตกพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะเข้ามาก็ฝนตกบรรยากาศฝนตกมื้อนี้ก็สิเปื้อนแหน่จักหน่อยเนาะทางบ่จิตบ่ตาเพิ่นก็อยู่พู้นเนาะ นี่พ่อพี่น้องเอ้ย เรือนก็หลังงามงามเนาะทรงเอิ้นทรงหยังก็บัดนี้ทรงโมเดิร์นบ่ ทรงโมเดิร์นเนาะ เรือนเพิ่นก็หลังใหญ่หลังงามบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ยแน่นหนาดีเนาะทาสีพร้อม ได้ทรงโมเดิร์นอีกพ่อพี่น้องเอ้ยกว้างขวางก็ถือว่ากว้างเนาะหลังใหญ่หลังกว้างพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าแสนสิย่างให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งรอบๆเนาะ คักแรกคักแรกบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ได้เสาดินอย่างดีเลยเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบ่แสนสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเซพ่อพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจั่งใดเนาะโอ้ฝนตกน้ำหลายพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าน้ำนี่สิท่วมทุกปีว่าซั่นเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเอื้อยจวนนี่เพิ่นสิใกล้น้ำเซแน่พ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวแสนสิพาพ่อพี่น้องมาเบิ่งเนาะ นี่พ่อพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเซใหญ่พอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าโธ่ แต่ว่ายามนี้น้ำก็สิบ่ค่อยหลายปานใดพ่อพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนยังบ่ทันได้ตกหนักปานใดเนาะ ช่วงนี้ฝนก็บ่ทันได้ตกหนัก น้ำก็บ่ค่อยมีปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ทางชาวบ้านเพิ่นก็สิ แต่ละครอบครัวเนาะ เพิ่นก็สิเล็งสายไฟลงมาใส่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาไดลงไปจุ่มใส่หั่นเนาะ เพราะว่าเพื่อเอาน้ำขึ้นมาใช้จากอันน้ำเซพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางบ้านเพิ่นนี่ก็ทั่งน้ำบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นตะพังตะลิ่งจังซี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่ละปีมันก็สิเจิ่นลงเจิ่นลงเนาะ แต่ละปีพ่อพี่น้อง เพราะมันเป็นดินทราย ก็ทั่งน้ำบาดาลก็บ่ได้เนาะ โอ้ ก็ถือว่าลำบากอยู่เด้พ่อพี่น้องเอ้ย อยู่ในหมู่บ้านเพิ่นนี่เนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าน้ำนี่มันผ่านหยังมาแน่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็จำเป็นต้องได้ใช้น้ำแบบนี้ ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทางบ่าวแสนก็ได้ขึ้นไปถามไถ่เอื้อยจวนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือเฮามาอีกมื้อนี้เพิ่นก็ได้เฮือนหลังใหญ่หลังงามพอสมควรอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮามาเห็นแล้วก็ โอ้ ดีใจนำเอื้อยจวนเพิ่นเนาะ ที่ได้เฮือนหลังใหม่หลังงามเนาะ เพราะว่าทางบ่าวจันทร์มีทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะ ทางบ่าวจันทร์เพิ่นได้ช่วยเหลือเข้ามาเนาะ เฮาก็ดีอกดีใจนำเพิ่นหลายๆ เนาะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะ ที่ให้บ่าวจันทร์เป็นสะพานบุญให้เนาะ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้เอื้อยจวนจนแล้วเนาะ ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณบ่าวจันทร์เพิ่นนำเนาะ ที่เป็นสะพานบุญให้เนาะ สาธุเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนก็สิได้เดินทางกลับแหละพ่อพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็คือมื้อนี้ทางบ่าวแสนก็มีโอกาสได้ผ่านมาทางบ้านน้ำพันอีกแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาไปซื้อเครื่องเนาะ ซื้อเครื่องไปให้กับทางน้องเตี้ยเพิ่น เพราะว่ากายทางนี้มา เฮาก็ถือโอกาสนี้แวะเข้ามาเยี่ยมยามถามไถ่กับทางเอื้อยจวนเพิ่นเลยเนาะ เพิ่นก็ขายบัวเบิดตะเวียงตะเว็นเนาะ เพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นก็เลิก เพิ่นก็มาตะเว็นแน่พ่อพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยถือโอกาสนี้เข้ามาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นเลยเนาะ ก็ถือว่าเฮือนซานเพิ่นก็หลังใหญ่หลังงามพอสมควรบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวแสนก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี